วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ทางบ้านปูเราเนี่ยได้มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับบ้านปู NEXT e-Ferry ค่ะ จากท่าเรืออ่าวปอจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมาสู่อ่าวพังงานะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง 20 นาทีบน e-Ferry ของเรานะคะ ตัวเรือไฟฟ้านี้เนี่ยเป็นเรือไฟฟ้าขนาดใหญ่นะคะบรรจุผู้โดยสารได้ 74 ที่นั่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรารวมผู้โดยสารที่สามารถยืนบนดาดฟ้าได้ด้วยเนี่ยก็จะสูงขึ้นไปถึงประมาณ 94 คนได้นะคะ ส่วนการใช้กำลังไฟฟ้า เราจะใช้แบตเตอรี่ขนาด 625 กิโลวัตต์อาวนะคะ สามารถใช้ได้เป็นเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ การนำ e-Ferry ของบ้านปูมาใช้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ไม่มีกลิ่นไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็มีความสะอาด ตัวนี้เป็นจุดสำคัญที่เราอยากจะทำให้เป็น Smart Tourism หรือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ส่วนที่2เนี่ยก็คือเรือเนี่ยให้ความปลอดภัยที่สูงมากนะคะ ตัวเรือเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียม ก็จะทำให้เรือไม่จมน้ำดังนั้นเนี่ยผู้โดยสารมีความปลอดภัยสูงมากนะคะ แล้วก็เสื้อชูชีพเราก็มีให้พร้อมทุกท่านเลยนะคะ อยากจะขอเชิญชวนให้ลองมาทดลองใช้นะคะ ตัว Banpu NEXT e-Ferry ตัวนี้นะคะ จากภูเก็ตถึงอ่าวพังงา ลำนี้เป็นลำแรกของประเทศไทยนะคะ ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยมาทดลองนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดประเทศแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามามากมาย ก็อยากให้มาเที่ยวภูเก็ตค่ะ